สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ Tokyo Marui AKM นะครับ Gas Blow Back ก็มาด้วยกล่องแบบนี้เลยนะครับ Product Number สิบ ตัวเลขศูนย์เขียนแปลกๆนะครับ ข้างหน้ากล่องก็จะมีตัว โลโก้ AKM แบบนี้นะครับ แล้วก็มีชื่อเต็ม ไม่ขออ่านแล้วกัน มุมซ้ายบนมีโลโก้ Marui Tokyo Marui อยู่นะครับ รอบๆกล่องก็จะมีโลโก้ AKM แบบนี้ ทั่วกล่องไปเลย ให้รู้กันไปว่า เป็น AKM แล้วด้านนี้มีเขียน Gas Blow Back หน่อย ครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็นพวก คำโฆษณาเขาแล้วก็มาตรฐานนะครับ ภายในก็จะบรรจุด้วยแบบนี้เลยครับ มีห่อผ้า ดูเรียบๆไม่ได้หรูหราอะไรมาก ตัว ประกับกับท่อแก๊สก็จะเป็นพลาสติกลายไม้นะครับ ก็สีค่อนข้างเข้มทีเดียว พานท้ายก็เช่นกัน ก็จะเพ้นเป็นลายไม้แบบนี้มา ก็ ถือว่าสวยทีเดียวแหละ ตัว body ก็จะเป็น zinc มั้ง แล้วก็ข้างบนเป็นเหล็ก ทำสี Cerakote มาครับ คู่มือจะอยู่ในซองแบบเป็นซองสายลับอะไรประมาณนี้ ก็มีเป้าทดสอบให้นิดหน่อย ตัวนี้ก็จะเป็นกระสุนทดสอบ แล้วก็มีปิดจุกปลายกระบอกสีแดงๆครับ safety แล้วก็มีตัวแส้ทำความสะอาดกับตัวโหลดลูกไว้ให้ด้วย น่าสนใจทีเดียว มันก็แกะออกมาประมาณนี้ครับ โดยรวม ก็สีไม้ดูเข้มๆทีเดียว ตัวผ้าก็จะห่อ ปืนได้แบบนี้ครับ เวลาเอาไป พกไปก็ห่อแบบนี้ได้เท่ดี มาดูภายนอกกันครับ จากด้านซ้ายก็จะเป็นแบบนี้ครับ ไม่มีฟังก์ชันอะไร ไม่มีที่ติดสโคปอะไรนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นตัวเห็นคันลังนะครับ แล้วก็ตัวโหมดปรับ ก็จะอยู่ทางด้านนี้อย่างเดียว ศูนย์เป็นศูนย์เปิดนะครับ แล้วก็มีปลาย เขาเรียกปลอกลดแสงไว้อยู่ ก็ใส่เกลียว สิบสี่ มิลได้เลยครับ ส่วนเข็ม ก็ถอดตัวนี้แล้วเปลี่ยนเป็น silencer taser อะไรได้เลย สะดวกดี ตัว gas box ก็จะเป็นแบบนี้ครับ มีหูกระวิงมาให้ด้านล่าง แล้วก็มีตัวแส้ทำความสะอาดหลอกๆของ เอ เค อยู่ ประกับกับท่อแก๊สก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พลาสติก ไอ้ท่อแก๊สมันจะโล่งๆนะ ไม่ได้มี กระบอกแก๊สอะไร สีไม้ก็จะค่อนข้างแบบออกแดงๆเข้มๆ แล้วก็มีลายไม้แบบนี้นะครับ ก็ดูสวยงามทีเดียว มีจุดดำๆอย่างพวกตอกหมุดอะไรพวกนี้ก็ ถือว่าเลียนแบบมาได้ค่อนข้างสวย เนี่ยครับ ลายลายเสือ <laughs> ส่วนเล็งก็จะเป็น เอ เค ธรรมดาครับ กรงไกมือมือจับแล้วก็ปลด magazine ก็จะเป็นแบบนี้ ไม่มีอะไรพิเรนอะไร มือจับจะมีคือเหมือนกับทำสีมา เป็นเลื่อมๆข้างในครับ ก็ ดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง สามทับสอง สาม สามทับสอง ไม่รู้อะไรเหมือนกัน ก็ค่อนข้างเล็กครับสำหรับมือผม พานท้ายก็จะมีหูกระวิงมาให้ เอ้ย อะไรนะ แขวนสลิงครับ ตัวไม้ก็จะเป็นเพ้นลายไม้มาแบบนี้เลย ดูเผินๆนี่สื่อถือว่าค่อนข้างเนียนทีเดียว มีเป็นหมุดตอกอะไรเงี้ยครับ ก็คือเพ้นมาเรียบร้อยเลย เพจด้านท้ายก็จะเป็นแบบแข็งๆแบบนี้ครับ แล้วก็มีช่องเอาไว้เก็บอุปกรณ์นิดนึง มาดูทางฝั่งขวามั่งก็ เหมือนกับฝั่งซ้ายแหละครับ พวกนี้ ตรงท่อมันจะมีเป็นร่องๆด้วยสวยดี ประกับไม้ ไม้เทียมสวยครับ อันนี้ก็ไว้ปลดตัว ท่อแก๊ส อันนี้ก็จะเป็น selector ครับ ก็ปรับลงล่างสุดก็จะเป็น semi auto ปรับขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็น full auto ครับ ประมาณนี้ก็ปรับได้ค่อนข้างลื่นเลย เวลาจะขึ้นลำนะครับ ต้องปรับโหมดลงไปก่อนครับ แล้วถึงจะดึงตัวโบว์เข้าไปได้นะครับ ระยะโบว์ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็จะเหนียวไกลก็จะมีตัว hammer ขึ้นมา ก็จะมีโน้ตเล็กๆ โลโก้ Tokyo Marui ตัว hammer ก็จะอยู่ภายในคัดปอกตรงนี้ครับ เวลาตอกขึ้นมาก็จะเห็นเป็นแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น marking สี Cerakote ก็ไม่สามารถที่จะทนทาน การปรับโหมดได้นะครับ ยังไงก็เป็นรอยครับ ก็ถ้าไม่ขึ้นเข้า safe อยู่ก็จะชักคันหลังไม่ได้ครับ แต่ว่าพอปรับโหมดไม่ว่าจะเป็น auto หรือ full auto ก็จะสามารถดึงได้ คราวนี้ถ้าเกิดเรา safe ไว้แล้วแล้วขึ้นคันลำไปขึ้นลำเนี่ยก็จะขึ้นได้ประมาณนี้ครึ่งหนึ่งก็จะไม่มันก็จะไม่ดึงลูกจาก magazine ไว้ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ก็ไม่ค่อยเหมือนจริง แต่ว่าก็ประมาณนี้ครับของเล่น ตัว Hop Up สามารถปรับง่ายๆตรงด้านนี้ครับ จะมีเบอร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มั้ง อันนี้ก็คือปรับเป็นเบอร์สี่ ถ้าเห็นมองก็ต้องไปข้างในครับ ก็เลื่อนไปด้านหน้าก็จะเป็นปรับขึ้น เลื่อนไปด้านหลังท้ายก็จะเป็นปรับลง อีกอันนึงจะมีโหมด Dry Fire ครับ ก็เขี่ยไอ้ตัวนี้ออกมา จริงๆถ้าดึงโบเข้าไปแล้วเขี่ยมันจะง่ายกว่า ดึงออกมาก็จะเป็นแบบนี้ คราวนี้เวลาเรายิงจนลูกหมดเนี่ย ก็ยังทำงานได้อยู่ ก็คือเป็น เหมือนกับใช้โหมด Dry Fire ได้ เวลาเอากลับคืนก็ โยกไอ้ตัวนั้นกลับเข้าไปครับ ปรับยากนิดนึง ตัว magazine บรรจุ สามสิบห้า นัดนะครับ ก็เป็น ใช้ เป็นอลูทั้งอัน ทำเป็นร่องๆ เป็น texture แบบนี้ครับ ก็ค่อนข้างสวยงามเนียนไปเลย ก็ magazine เอ เค ธรรมดา มีตรงนี้สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม ไม่มีความรู้ครับว่ามันคืออะไร อันนี้มัน ทำบุ๋มๆไว้หลอกครับ ไม่ได้ไม่ได้เป็นเหล็กมาประกบกัน เติมแก๊สก็เติมด้านล่างตรงนี้ครับ แล้วก็มีเพจยึดน็อต ท้ายไว้ตรงนี้นิดนึง มีโลโก้ Tokyo Marui ตรงบริเวณด้านบน เวลาเสียบเข้าไปใน ในตัว ปืนก็ยังเห็นอยู่มั้ง หรือไม่ปะหรือไม่เห็นไม่รู้ ท่อแก๊สกับไอตัว โหลดลูกก็จะเข้าทางนี้นะครับ ตัววาล์วจ่ายเนี่ยมันจะมีตัวบล็อกไว้อยู่ มันดีตรงที่เวลาเรา ใส่ซองเนี่ยมันไม่โดนวาล์วจ่ายครับ ก็ตัวปากแม็กก็ดูค่อนข้างแข็งแรงทีเดียว ไซส์ใหญ่หนา อันนี้ตัวไว้ล็อก magazine ก็เป็นรอยแน่นอนครับ ตัว ไกก็ค่อนข้างเบาครับ แล้วก็ไม่ค่อยลึกมาก ระยะเดินไกและระยะ reset ก็ไม่ค่อยลึกครับ ก็ ใช้งานง่ายแล้วก็ อะไรอะ ค่อนข้างนิ่มไม่ไม่แข็งครับ feeling ก็เหมือนกับพอเวลา มันเข้าวอลปุ๊บมันก็ตัดชึบไปเลย ก็ถือว่าโอเคคมดี คราวนี้มาดูภายในกันครับ ก็ปลด magazine แล้วเราก็ถอดหลังเต่านี้ออก แล้วเราก็เอาเส้น guide rod ตรงนี้ออกครับ จากนั้นเราก็ต้องเอาโบออก แต่ว่าเราต้องปลดโหมดลงไปด้านล่างก่อน ถ้าเข้าโหมด safe มันจะดึงไม่ได้ แล้วก็ดึงโบออกมาแบบนี้ครับ ตัวหลังเต่าตรงนี้ก็จะเป็นเป็นเหล็กครับ เหล็กสีดำ อันนี้สปริง guide rod งององิกงิกตามสไตล์ เอ เค โบก็สีดำนี่จะเป็นชิ้นเดียวไปเลยครับ แล้วด้านหน้าก็จะเป็นตัวไอแท่งแก๊ส nozzle จะอยู่ด้านล่างตรงนี้ครับ ก็ค่อนข้างใหญ่ recoil ดี ตัวแท่งท่อแก๊สก็จะเป็นแบบนี้ ภายในข้างล่างก็จะเหมือนเป็นระบบ เอ็ม ดับเบิลยู เอส นะครับ ก็คือมันจะเป็นชุดยิงทั้งก้อนเลย ด้านหน้าตรงนี้ hop ก็จะมีที่เราเห็นด้านล่างก็เราจะเห็นด้านบนตรงนี้เหมือนกัน ก็จะมีตัวเลขบอก คราวนี้ถ้าเวลาเราถอดโบอยู่เนี่ย มันจะเหนี่ยวไกแล้ว hammer ก็จะไม่ขึ้นมานะครับ ถ้าเราไม่ไปกดอะไรข้างในมันนะ มันก็จะเป็นแบบนี้ ไม่มีอะไรขึ้นมาครับ เวลาประกอบกลับเราก็ต้องเอาโบใส่เข้าไปก่อน แบบนี้เข้าร่องมันจะมีร่องของมันนะครับ ก็ใส่กึ๊บ แล้วก็เอาสปริง guide rod เสียบ เสร็จแล้วก็ใส่หลังเต่า ไอ้ร่องทางท้ายนั่นจะอาจจะยากนิดหนึ่ง ส่วนหลังเต่านี่ผมไม่ไม่ใช่สาย เอ เค อ่ะ ก็จะใส่ลำบากนิดนึง งงๆอยู่ตั้งนาน ก็ดันไปแล้วก็กดด้านหลังกึ๊บ เข้าล็อกเรียบร้อยครับ ประมาณนี้ ตัว magazine เวลาโหลดนี้เราก็ต้องใช้พวกหัวโหลดนะครับ อันนี้ผมใช้กับหัวโหลดของ ghk ใช้ได้เหมือนกันน่ะ ก็เลยเอามาใช้กับ speed load ตัวนี้แทน ก็เอาหัวโหลดเสียบเข้าไป จริงๆ ไอตัวโหลดปากกาตัวนั้นที่เขาแถมมาก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็กดโหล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 ดเข้าไปแบบนี้ครับ โหลดนิ่มไม่ไม่หนักมาก เวลาใส่ magazine ก็ต้องเอาปากข้างหน้าเสียบเข้าไปก่อน ก็ถ้าคือจริงๆผมว่ามันใส่สวมง่ายดีนะ ถ้าชินแล้วก็น่าจะ tactical โหลดเร็ว ประมาณนี้ครับ น้ำหนักโดยรวมก็จะประมาณ สามกิโลครับ สำหรับตัวปืนปกติ สามกิโลเลย ยังไม่รวม accessory ที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ ตัว magazine หนักแค่ ห้าร้อย กรัม ก็เป็นอลูมิเนียมเบาๆครับ โดยรวมทั้งหมดก็จะ สามจุดห้า กิโลกรัมครับ สำหรับลงสนาม โดยที่ยังไม่รวมอุปกรณ์นะ ผมว่ารวมอุปกรณ์รวม dot รวม scope อะไรก็น่าจะเกือบ สี่ โลกว่าๆ ความยาวนะครับ ความยาวก็จะประมาณ เก้าสิบแปด เซนมั้ง แปดร้อยหกสิบ มิลครับ หรือประมาณ สามสิบสี่ นิ้ว ก็ถือว่ายาวประมาณนี้ ความสูงก็ประมาณ สิบ นิ้วครับ ยี่สิบห้า เซน ทดสอบความเร็วกระสุนด้วยลูก ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ แล้วก็แก๊ส สิบสอง กิโลกับแก๊ส เก้า กิโลนะครับ มาทดสอบกันด้วยแก๊ส เก้า กิโลก่อน ก็ความเร็วเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยยี่สิบ ตอนนัดแรกๆมันจะประมาณ สามร้อยสี่สิบ ครับ แล้วมันก็จะค่อยๆลดหลั่นลงไป ความเฉลี่ยก็จะประมาณนี้ครับ ทั้ง สิบ นัด ความเร็วสูงสุด สามร้อยสี่สิบสาม เอฟ พี เอส นะครับ อันนี้มาทดสอบด้วยกินแก๊ส สิบสอง กิโล ก็ความเร็วมันอยู่ที่ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ ถึง สามร้อยห้าสิบ ประมาณนี้ ความเร็วเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ ครับ สำหรับกินแก๊ส สิบสอง กิโล ถ้าลง ซี ซี คิว บี ก็จะไม่ได้นั่นเอง ทดสอบระยะที่ประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ ตรงเป้า เอ สี่ ตรงนั้นนะครับ ก็ถือว่ากลุ่มกระสุนไม่ไม่ได้แย่นะ อันนี้ ผมเล็งไม่ค่อยไม่ค่อยถูกด้วย ก็จะเป็นประมาณนี้ก็ถือว่าเข้าเป้าหมด ค่อนข้างลูกค่อนข้างนิ่งทีเดียว อันนี้ปรับ hop ที่ระดับประมาณ ห้า ครับ ปรับต่ำกว่านี้ลูกมันจะย้อยลงไม่แน่ใจไม่ถนัด ส่วนอันนี้ Full Auto ครับ เออ มันคุม recoil ไม่อยู่ ไปข้างบนหมดเลย recoil ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ การใช้งาน ก็ถือว่า recoil ค่อนข้างดีครับ แต่ว่าจะถ้าใช้ Full Auto ก็จะ rate ช้าๆหน่อยแบบนี้ เพราะเอ่อเขาไม่รู้เหมือนกันเขาเซตช่วง rate ของลูกไว้ค่อนข้างช้ามันให้มันเหมือนของจริง มันก็เลยจะแบบ มันจะดูชึบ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 หน่อย อันนี้ใช้แก๊ส สิบสอง กิโลก็จะ ดีดแรงขึ้นมานิดนึงครับ เป็นประมาณนี้ แต่ช่วงท้ายๆก็จะเห็นว่ามันจะจึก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 ช้าหน่อย slow motion กันครับ ต่อมามาดูวิธีกระสุนกันนะครับ ด้วย semi auto แล้วก็โหมด auto นะครับ ก็ถือว่าลูกมันค่อนข้างพุ่งตรงทีเดียว อันนี้ปรับ hop ประมาณ ห้า นึกว่า เอ อี จี <laughs> ใครสนใจก็ไปลองหามาเล่นกันดูนะครับ Tokyo Marui AKM Gas Blow Back